ลอยกระทงปีนี้ไปลอยที่ไหน ลอยกระทงปีนี้ไปลอยที่ไหน ยังจะถามอีก ก็ที่บางมะรวนนะดิ เทศบาลตำบลศรีสุนทรปีนี้เขาเล่นใหญ่ ทั้งสถานที่ทั้งนักร้อง มากันเยอะแยะไปหมด ถามอะไรไม่ได้รู้เรื่องเลย เดี๋ยวเอาฝากระติกตีปากเลยนี่
เทศบาลตำบลศรีสุนทร ขอเชิญชวนเที่ยวงานชมเสน่ห์ใต้แสงจันทร์อธิษฐานวันลอยกระทงที่บางมะรวน วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป พบกับคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอันดับหนึ่งของภาคใต้ ตลอดทั้ง สาม คืน บรรยากาศตกแต่งงานแสงสีตระการตา ทุ่งดอกไม้ไฟ ป่าเจ็ดสี มีการประกวดหนูน้อยนพมาศ สาธิตการทำอาหารท้องถิ่น รวมถึงอาหารร้านเด็ดจากตำบลศรีสุนทรกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านค้า เวทีรำวงเวียนครก นิทรรศการหนังกลางแปลง เรื่องราววัฒนธรรมท้องถิ่นภูเก็ต และท่าน้ำสำหรับลอยกระทง ตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงาม ที่สำคัญปลอดภัยสำหรับน้องๆหนูๆแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโอมจากบ้านลิพรใต้หมู่ ห้า ตำบลศรีสุนทรครับ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ที่กุชชี่เซ็นทรัลฟลอเรสตาครับผม
ค่ะ จอยนะคะ จากบ้านม่านิกค่ะ หมู่เจ็ด ตำบลศรีสุนทร ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ภูเก็ตแฟนตาซีค่ะ
ครับผม และปีนี้นะครับผมพวกเราก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวงานลอยกระทงที่ขุมน้ำบางมะรวน ที่บ้านศรีสุนทรของพวกเรานะครับ มาสัมผัสบรรยากาศแบบไทยๆ แสงสีสวยงามที่ริมขุมน้ำบางมะรวน และพบกับนักร้องชื่อดังเอกชัยศรีวิชัย พร้อมแดนเซอร์ตะการตา
เอ็ม ซี True และวงลูกคลัก เวทีรำวงย้อนยุคกิจกรรมมากมาย อาหารมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านค้า
มาเจอกันในงาน
มาเจอกันในงานชมเสน่ห์ใต้แสงจันทร์อธิษฐานวันลอยกระทงที่ขุมน้ำบางมะรวน
ชมเสน่ห์ใต้แสงจันทร์ อธิษฐานวันลอยกระทง ที่ขุมน้ำบางมะรวน
ร้อนตายกลับมา อยากเตรียมไปหา กลัวเอาน้ำตาไปอวดแม่ชี
น้องอีอยู่ผาดลุงนุ่งผ้าทุ่งละกินละแกงน้ำเคยเด็กบ้านบ้านเดียวไปเป็นลูกเคยเฮิงเฮิงเอิงเอยชอบพี่อย่างแรง
ริกไม่ริกริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่มาได้ค่อยๆ
ไม่มีคู่ลอยกระทงทำไงดีคะอาจารย์ มาที่บางมารวนดิ นายกอ้ำก็มี เลขาเติ้งก็โสด อาจารย์ก็โสดนี่โอ้
มาลอยกระทงเพื่อขอขมา จุดธูปบอกแม่คงคา